เป็นมาของคุยครับ
มื้อนั้นมาฮอดแยกนี่ตี 5:31 เรียบร้อยจ้ะหนึ่งแต้มจ้ะ มาแล้วจ้ะแต้มแรกครับเช้าๆครับ หมายล่องครับข้างบอก ข้างแปลงผักบุ้งเขานะครับนี่ครับ อุปกรณ์วันนี้เป็นรอกบาเน็กไททานิกนะครับคันไซโกะครับ สาย PE 2นะ1วัดสิงห์ครับผมเหยื่อก็หอยตรีนจ้ะ2 โอจ้ะ สุดยอดนะครับเจ้า นี่ไงหนึ่งตัวครับ หมายข้างทางเลยครับ หน้าโรงงานนะครับตรงนี้ครับ สุดยอดครับแต้มที่สองมาแล้วจ้า แม่งเอ้ยกัดตัวไงพร้อม โอ้กัดกระชากเลยวะว่าได้เบิ้งไหม เอาไม่ครับนี่กัดซ้ำครับตัวนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไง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  ใส่ตึงเลยจ้า นี่ครับหมายน้ำท่วมครับนี่ครับ โอ้เมื่อกี้ วัดไม่ติดทีครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยครับตอนนี้ครับวิ่งมาจากทางนู้นเลยครับ นี่ครับสุดยอดนะครับ เรียบร้อย หนึ่งจ้า ไปอีกหนึ่งจ้า สุดยอดเลยครับ แจ๋ว นี่ ใหญ่เลยครับ ขับอยู่นู่นเลยครับ โล่งๆเลย ดำปึ๊กเลยนี่ครับ ไซส์ครับน่าจะมีเกือบๆโลครับ 8-9 ขีดได้ตัวนี้ครับใหญ่ครับครับ โอ้ลงไปเลยครับส่งเมื่อกี้ส่งนะครับ ไม่รู้ว่ากัดโดนหรือเปล่าก็เลยส่งเยอะครับกระตุ้นให้กลืนนะครับสุดยอดนะครับ เอา กำลังใจดีที่สุดแล้ว นะ จังหวะนี้นะ
เนาะเนาะเนาะ บัดไอ้คลิปมันก็เบ็ดร้อนขึ้นมาเขามาดี
ในคลิป
เนี่ยเสียงยังแจ๊กแจ๊กเนาะ
นี่ หงายท้องตึง
เจ้ามันฟอฮอดทาง
สุดยอดครับ เจ้า ตัวนี้ป่าวะ
นี่ละหัวทำกันนี่ละ เป็นยับยับนั่นน่ะ
แม่นป่ะ มันตะกัดแต่มึง ตอนน้ำขึ้นนี่ไหมมันกรุบกรับกรุบกรับดิมึงเนี่ย ปลาคออะไรกัดอ่ะนั่นดิปลาคอ นั่นเห็นว่าปลาคอห่วยลิ้นยังไงเดี๋ยวนี้ ลักษณะการกัดมันคือกัน
ตอนแรกเป็นปูเลย ปลาสลิดหรือปลานิ้น
แต่ว่าควานคอเนี่ยคอนั่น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 คอเนี่ยคอ อุ้ยคือบ่ขยมเห็นมันกรุบนี่วะ
อันเกี่ยวน้ำมัน
โอ้ตายต้องไม่แหลกหมดแล้วเห็นไรเนี่ยเขาต้องซาๆลงเขย่าเขย่าเนาะ นั่นนั่น นั่นละสุดยอดได้ฮอตคลิปสุดยอด <laughs> แก้วตีนคู่น่ะ
แก้วครับ นี่ครับตีนคู่ครับผม เดี๋ยวโชว์รอยตีนก่อนครับ
เจ๋วเลยว่ะ มือแหกมือแหก จับ
ตีนคู่ครับ นี่
เดี๋ยว
แก้ว
นี่ครับผม สุดยอดเดี๋ยวท้าทายทำนี่กัน เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะนี่ครับ ไม้เดียวเลย ไม้สวยๆแบบนี้ปล่อยให้ผ่านได้ไง นะครับ สุดยอดนะครับวางชุดเดิมอยู่เลยครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับนี่โอ้ยนี่นะครับมาตีญาติกันนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยครับเนาะ
นี่ครับเนี่ย
รอยตีนคู่ตัวเดียว
รอยตีนคู่ครับแก้ว
แก้วแก้วแก้ว